ในคลิปนี้นะครับผมผมจะมารีวิวจอมอนิเตอร์จากแบรนด์ MSI นะครับเป็นซีรีส์ Pro นั่นเอง ซึ่งเป็นรุ่น เอ็ม พี สองสี่สาม นะครับ ขนาดหน้าจอ ยี่สิบสี่ นิ้วที่มาพร้อมกับ Panel IPS นะครับผมพร้อมประกันนะครับ สาม ปีด้วยกันและฟีเจอร์อีกมากมายเลยนะครับผมในคลิปนี้เดี๋ยวเรามารับชมกันครับ MSI Pro เอ็ม ยี่สิบสี่ ตัวนี้นะครับเป็นจอที่ตอบโจทย์กับการใช้งานทุกรูปแบบจริงๆนะครับผมว่าจะเป็นการทำงานเล่นเกม ฟังเพลงดูหนังนะครับหรือทำกราฟิกเนี่ยก็ทำได้ครบรูปแบบจริงๆนะครับผมซึ่งจอตัวนี้นะครับมาพร้อมขนาดหน้าจอ ยี่สิบสี่ นิ้วแบบ Full HD นะครับ Panel IPS และ Refresh Rate เจ็ดสิบห้า เฮิรตซ์ ด้วยกันนะครับผมซึ่งจอขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วเป็นขนาดที่ระยะสายตาเรามองเห็นพอดีนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปที่สำคัญนะครับค่าสีตัวนี้นะครับผ่านการวัดมาแล้วนะครับผมเป็น sRGB หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมมีลำโพงแบบ Built-in มาให้ด้วยนะครับแบบนี้เลย ที่สำคัญนะครับจอตัวนี้นะครับให้พอร์ตเชื่อมต่อแสดงภาพนะครับแบบครบๆเลยได้แก่พอร์ต Display Port นะครับและ HDMI ด้วยกันนะครับหรือใครนะครับผมที่อยากจะต่อลำโพงที่ดังกว่าจอเนี่ยหรือใส่หูฟังนะครับตัวนี้ก็มีแจ็ค สามจุดห้า มาให้ต่ออีกด้วยกันนะครับผมที่สำคัญนะครับทางแบรนด์ MSI เนี่ยเขาก็มองเห็นความสำคัญนะครับการใช้จอในระยะเวลานานๆนะครับผมทั้งการเล่นเกมหรือทำงานอยู่หน้าจอเนี่ยแบบนานๆนะครับเขาก็ใส่เทคโนโลยีใหม่เข้ามานะผมเป็น MSI Eye Care ที่มี Anti Flicker นะครับที่ช่วยลดการกระพริบของหน้าจอนะครับทำให้ตาของเราเนี่ยไม่พร่าไม่ล้าไม่มัวนั่นเองและ Less Blue Light นะครับผมที่ช่วยลดแสงสีฟ้าของจอนะครับทำให้ผลเสียของตาเราเนี่ยลดลงนั่นเองนะครับผมและที่สำคัญนะผมอีกฟีเจอร์หนึ่งนะฮะนั่นก็คือ Anti Glare นะครับผมซึ่งในสำนักงานของเราเนี่ยมักจะมีแสงเยอะๆกันใช่ไหมครับผมซึ่งจอตัวนี้จะทำให้แสงกระทบของหน้าจอเนี่ยลดลงนะฮะทำให้ตาของเราไม่ล้าไม่มัวนั่นเองนะครับผมทั้งหมดนี้นะครับผม MSI เนี่ยเขาก็ทำออกมาเพื่อให้คนเนี่ยได้ใช้หน้าจอแบบนานๆนะครับผมบอกเลยว่าแบรนด์นี้เขาตอบโจทย์จริงๆครับ ในส่วนของดีไซน์และอุปกรณ์นะครับผมมาทั้งหมด สาม อย่างด้วยกันนะครับผมได้แก่ฐานขาจอและก็ตัวจอแบบสไตล์โมเดิร์นนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าใครเนี่ยซื้อไปประกอบนะครับผมอาจจะเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือเด็กเนี่ยก็ประกอบแค่ สาม ส่วนนี้ก็ใช้งานได้เลยครับด้านหลังของจอนะครับผมทางแบรนด์เนี่ยเขาก็ให้ VESA mount มาด้วยนะครับสำหรับให้จอเนี่ยแขวนบนผนังได้นั่นเองนะครับผมหรือใครเนี่ยมี mini พี ซี ของแบรนด์ MSI นะครับผมก็สามารถเอามาแขวนได้ได้แก่ คิว บี Series หรือ ดี พี Series นั่นเองนะผมสำหรับการ setting ของจอนะครับผมก็สามารถปรับได้แบบทั่วไปแบบ โอ เอช ดี เลยนะครับและที่สำคัญนะผม MSI เนี่ยเขาก็ใส่ภาษาไทยมาให้นะฮะซึ่งการใช้งานของเราเนี่ยก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับหน้าจอ MSI Pro เอ็ม สองสี่สาม ตัวนี้นะครับผมหน้าจอตอบโจทย์สีสันสดใสจะดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะครับผมก็ทำได้ทุกรูปแบบจริงๆนะครับผม
และที่สำคัญนะครับผม MSI เนี่ยมีฟีเจอร์อัจฉริยะนะครับที่เข้ามาช่วยเนี่ยจัดเรียงหน้าจอให้ดียิ่งขึ้นนะครับผมนั่นก็คือ MSI Display Kit นั่นเองนะครับผมซึ่งเนี่ยผมจะยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับใน Layout เนี่ยจะแบ่งได้ทั้งหมด สาม ช่องด้วยกันนะครับผมแบบนี้เลยนะครับแล้วผมเนี่ยด้านซ้ายนะฮะจอใหญ่จอที่หนึ่งนะครับผมก็จะทำเป็นเว็บไซต์ Advice นะครับนี่ แบบที่สองนะครับผมก็จะเป็น YouTube Advice Club นะครับ แล้วก็สุดท้าย Facebook Advice Club นั่นเอง หลังจากกดเสร็จแล้วนะครับผมก็กด Apply ครับ ก็จะขึ้นแบบนี้เลย นี่จะขึ้นแบบนี้นะฮะ โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลานะฮะจัดแต่งหน้าจอเองเลยนะครับ ซึ่ง MSI Display Kit นะครับผมก็จะมีหมวดให้เราเลือกตั้งเยอะแยะเลยได้แก่ Display นะครับผมก็จะทำให้เรานะฮะปรับหน้าจอแนวตั้งแนวนอนได้นะฮะเลือก Resolution นะครับผมได้แบบตามความต้องการเลย ซึ่งหน้าจอนี้ครับรองรับที่ Full HD นั่นเองนะครับ ส่วน Refresh Rate นะครับก็ปรับได้อีกเช่นกันนะครับผมได้ถึงสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ Refresh Rate นะครับเพราะว่าตัวโน้ตบุ๊กเนี่ยสามารถปรับได้นะครับแต่ถ้าหน้าจอครับก็จะได้นะเจ็ดสิบห้า Refresh Rate นะครับผม สำหรับหมวดถัดมานะครับผมก็จะเป็น Color Setting นะครับ ตรงนี้ก็มี Preset ให้อยู่แล้วนะครับผมซึ่งเราปรับแต่งได้ตามความต้องการเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Standard Gaming เอฟ พี เอส อาร์ จี เอส Cinema สำหรับดูหนังแล้วก็ Eye Saver สำหรับป้องกันสายตานะครับผมประมาณนี้เลย และในหมวดสุดท้ายนะครับผมเป็นหมวด Tool นั่นเองนะครับผมซึ่งปรับเนี่ยได้ยันกระทั่งเมาส์นะฮะความเร็วของเมาส์ ดับเบิลคลิกของเมาส์นะครับผมแล้วก็ปรับ sleep ของหน้าจอคอมก็ได้อีกเช่นกันนะครับผมซึ่งตรงนี้นะฮะเราปรับแต่งได้แบบอิสระเลยนะครับ
ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้แล้วครับที่เว็บไซต์ advice dot co dot th นะครับหรือถ้าใครเนี่ยอยากเห็นสีหน้าจอจริงๆนะครับก็สามารถเข้าไปที่หน้าสาขาทั่วประเทศเลยรวมไปถึงสปปลาวด้วยนะครับผมหากใครเนี่ยชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทุกช่องทางเลยนะฮะขึ้นข้างล่างนี้แล้วกันนะครับผมฝากไปด้วยครับผมนึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับผมสวัสดีครับ